จับไม่ได้เข็มขัด
ยิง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 เจอทีเล็กว่าโอ้ยเบียร์มันขยับยิงยิงเบียร์ยิงแล้วเบียร์ อะไรลิฟต์โอ้ยมีผีอยู่ในลิฟต์ด้วย สวัสดีน้องๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โยโย่แลนด์ ตอนนี้เราพาเบียร์มาแต่งหน้าผีงานฮาโลวีนนะ ดูสิแต่ละคนน่ะดูหน้าย่าก่อนดูซูมหน้าย่านะย่าเป็นโจ๊กเกอร์มีเขี้ยวด้วยเอเบียร์เป็นอะไรเบียร์เป็นซอมบี้
เย
หลอกดิหลอกดิ่หลอกไง
รอกระโดดยึงยึงวิ่งจะ
อาย <laughs> แม่บิ๊กเป็นผีแมวนะผีแมวไอ้ก้า
เตอร์ก็ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเรากำลังจะเข้าไปเล่นสวนสนุกกันนะ ดีไหมดีใจไหม ไปไปเล่นกัน ป๊าป๊านั่งได้ไหมป๊าเข้าด้วยได้ไหม เอ้าไม่รอเลยเหรอเบียร์ เฮ้ยเบียร์หน้าผีเหรอ bye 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 เออเออ เบียร์สนุกไหมคะ ชอบไหมไปเล่นอย่างอื่นกันไปเล่นอย่างอื่นกันครับ อ่าเดี๋ยวพาเบียร์มานั่งรถไฟนะไปไหมขึ้นรถไฟกันไป ใส่หมวกด้วยให้เขารู้เป็นผีอ่ะ เอชูแขนให้เขาดูหน่อย เอ เบียร์ขอป้านั่งด้วยได้ไหม นั่งด้วยกัน โอ้ยตอนนี้เรากำลังลอดเขาวงกตนะเห็นไหมเบียร์เคยเข้าไปเล่นในนี้ไหม เคยเหรอไปเล่นกับป้ากัน โอ้ยมีอะไรเนี่ยเบียร์ lion สิงโต
เล่นได้ของเด็ก
เล่นได้เหรอเดี๋ยวไปเล่นกันนะ
อันนี้ของเด็กเล็กๆ
เบียร์มีม้าหมุนด้วยดูสิ โอ้ยขี่ม้าขี่ม้าเร็วขี่ม้าโอ้ย โอ้ยเข้าที่มืดแล้วเบียร์ เฮ้ยเบียร์เราเข้าป่า เราเจอลิงด้วยเบียร์ลิง
เอ้าไม่มีผีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีผี
ใช่
สวยจังเลยนะ
มียีราฟ
ฮิปโป เฮ้ยน่ากลัว อุ้ยม้าลาย ม้าลายกินอะไรเนี่ยกินหญ้า แล้วมีเสือด้วย สิงโต ไลออน เย้สิงโตเลยสิงโต โอ้ยช้างเลยมีช้างด้วย
เฮ้ยหอยทาก
โอ้ยหอยทาก เอ๊มีนายพรานด้วย
จบแล้ว
โอ้ยดาวดาวดาว จบแล้วเหรอพี่ชอบไหม
ชอบ
โอ้
หนูอยากเล่นทรายด้วยอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปเล่นให้หมดเลยวันนี้เอาไหมเล่นกับป๊า บ๊ายบายบ๊ายบายผี โอ้ตอนนี้เราพาเบียร์อยู่ที่หน้าอะไรเนี่ย ยิงไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเวิลด์โอ้ย
คนเดียวไม่ได้แบบว่าเข้าสนุก
จ้ะเนี่ยเรากำลังเข้าด้วยกันไงไปยิงไดโนเสาร์ด้วยกันโอเคไหม ไอ้โอ้ยไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลย เข้าไปเลยค่ะ โอ้ ยิงได้ด้วยอ่ะดูดิน้องๆมันเป็นเลเซอร์เห็นไหม เนี่ยป๊ายิงไดโนเสาร์ให้ดูเนี่ยยิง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 เห็นนะ โอ้ย โอ้ยเราเจอไดโนเสาร์ตัวแรกแล้วเบียร์ยิงแล้ว โอ้ยเราเจอตัวอะไรอ่ะ เจอทีเล็กป่ะ โอ้ยเบียร์มันขยับยิงยิงเบียร์ยิงแล้วเบียร์ยิง ยิงแล้วเบียร์เบียร์ยิงแล้ว ยิงยิงยิงเบียร์ยิงลูก ปัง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  โอ้ยยิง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  โอ้ยเบียร์ตัวนี้ยิงยิงยิง ยิงยิง โอ้ยยิงเลย ตายนะตายตาย ตายหมดเลยตายเบียร์ตายหมดเลยตาย ตาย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  ยิงมันฆ่ามันเบียร์ฆ่ามันเร็ว ตาย ยิงให้ตายเบียร์ยิงให้ตายแล้วยิงแล้วยิง เบียร์ยิงเบียร์ยิง เอ เบียร์ยิงย่าเลยเบียร์ยิงย่าเบียร์ยิงย่าเลยยิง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  ตายตายตาย
โอ้ย
ฟังยิงให้ตายเบียร์ยิงแล้วยิง
ปังปังปัง
ปังปังยิงย่า
ปังปัง
มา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 เฮ้ย
เออเออนั่นแหละเออหันหลัง
เออ อยากเล่นรถไฟเหาะ จัดให้ เบียร์ชวนป๊านั่งหน้าเลยเหรอไม่กลัวเหรอ อ้าวลงมา เอาแล้วนะเบียร์อยู่กับป๊านะไม่ต้องกลัวนะ ว้าย กรี๊ดดังๆนะคะและ ยังรอก่อนรอก่อน ขึ้นยัง ว้าวน่ากลัวจังเลย ยัง ยังไม่ลงเลย เฮ้ย ลงแล้วนะเสียบนิดเดียวนะคะ สู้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 
สู้
สู้สู้
สู้
สู้สู้ อัดกรีด ชอบไหม ชอบไหม สนุกนะเอ้ย โอ้ยชนแล้วชนแล้ว ขับไปนู่นขับไปนู่น อันนี้นี่ โอ้ยชนแล้วชนแล้วโอ้ย เออเอ้ย เออเนี่ยชนเลยชนน้องเขา Oh no! เอ้ย อะไรอ่ะเขาวงกตเหรอ โอ้ยออกมาข้างนอกแล้วเบียร์มีมอมีท่อด้วย ลงไปเร็ว โอ้ย จ๊ะเอ๋ โอ้ยมีซุ่งด้วยน้องๆ อ่ะเดินทรงตัวนะอันนี้ฝึกทรงตัว เอ๊ะป๊าป๊าขึ้นด้วยเห็นไหม โอ้ยเบียร์เก่งจังเลยอ่ะ เบียร์รอป๊าป๊าด้วยสิ เอ๊ะอ่าไปไปเบียร์อยากลองกระโดดดึงๆ เดินไปเดินไป ตะลุยด่าน ไปเร็ว อ่าเดี๋ยวเบียร์ไปแอบปีศาจฟักทองในเขาวงกตนะ อยู่ไหน วิ่งไหมเบียร์อยู่ไหน อะไรกิน อ่า ไปไหน อ่า ไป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 จับมือจับมือเบียร์อยากเล่นไหนนะ ตอนนี้เบียร์กำลังจะขึ้นยาม่าโทเวอร์ด็อก อย่าไปกินเบียร์แล้ว
สูงอยู่แล้วน่ะ ว้า เวอร์อะไรอ่ะ เวอร์มาก คนละ
ชูแขนชูแขนชูแขน ลงยังลงยัง ลงยัง
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นเหรอ ชนมือชนมือ สนุกไหมคะ เอ๊ดีเลย เสียวอันนี้เสียวเสียวรถไฟเหาะอีก
โค้งไม่ได้โค้งไม่ได้ เว้ย
ตรงนี้เขามีขุดโครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วยนะ ตอนนี้เบียร์เล่นบ้านบอลนะอุ้ยล้มไม่ทันเข้าเลยนะ เฮ้ย <laughs> แหมเอาเลย <laughs> ลงให้ถูกด้านสิลูก <laughs> มันไม่ไหลเหรอ เนี่ยลงเนี่ย เดี๋ยวหงายนะ <laughs> เบียร์ โอ้ยไม่รอเลยอ่ะเฮ้ย ขึ้นยังไงเนี่ย โหนเป็นลิงเลย เบียร์มันขึ้นยากอ่ะ ไปจะไปยังไงอ่ะเลย ว้ายเบียร์รอด้วย ทำไมชีวิตมันช่างลำบากอ่ะมามีลอง เฮ้ย พูดแรงอะเนี่ย เบียร์ทำไรอ่ะโอ้ยโดดแทมโบลีน โดดเลยค่ะ เฮ้ย เป็นเพื่อนกันนะ ไม่รู้จักเหรอเป็นเพื่อนกันได้ เป็นด้วยกัน มีเพื่อนมาอีกคนแล้ว โอ้ย ลงเลยลงเลยเอ ได้เอ๋ นู่นนู่นนู่นแม่บิ๊กไปแล้ว โอ้อ้วนมากเลยแม่บิ๊ก ว้าย อ่ะลงเลย อ่าตอนนี้แม่บิ๊กกับน้องเบียร์เข้าไปเล่นด้วยกันแล้วนะอุ้ยเบียร์กิ้งเลยเนี่ย เอ้ยอย่าแกล้งเบียร์สิ ลุกได้ไหมเนี่ย ไปไหนเล่า อ่าไล่ไล่แม่ออกไปหนูจะเล่น อะไร เท่มากเลยอ่ะโอ้ยยิมนาสติกเหรอ
ตัวอะไรมา อ้าว เบียร์มา เข้าไปมุดเข้าไป มุดเข้าไปเร็ว เดี๋ยว
มันลงไม่ได้จ้ะย่า
ตอนนี้น้องเบียร์อยากมาเล่นทรายนะคิดถึงทะเลหุ้ยนั่งแล้วจุ๋ม เหมือนทะเลเลยไหมคะเหมือนไหม ผีซอมบี้เบียร์เล่นทรายเลย มันไม่เป็นก้อนหรอต้องมีน้ำก่อนลูกมันต้องมีทะเลนะที่นี่ไม่ใช่ทะเลนะจ้ะดูทรายที่นี่นะ ละเอียดมากเลยเห็นไหมโอ้ทรายละเอียดมากเลย เป็นนาฬิกาทรายเลยอ่ะ โอ้ย ไหนน้องเบียร์ลองคว่ำดิมันเป็นรูปเปล่า
ไม่เป็นเลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่ทะเล
มันไม่ใช่ทะเลแล้วมันคืออะไร
คือทรายเทียม
มันคือทรายเทียมเหรอโหเก่งจังเลยรู้ได้ไงเบียร์ฉลามมาอีกแล้วเบียร์ โอ้ยอย่าตีป๊าป๊า มาแล้วโอ้ย <laughs> เรือเรือแล่นแล้วไปเล่นเรือกันโอ้ยเบียร์ไปแล้ว แม่บ้านผีเห็นยัง นี่ไง พระเอ๋นี่เราไปทางนี้ไงเรามีขึ้นลิฟต์ด้วยเห็นไหม มีตัวอะไรอยู่ลิฟต์โอ้ยมีผีอยู่ในลิฟต์ด้วยเห็นไหมผีใจดี นี่มีไม่ต้องกลัวค่ะป๊าป๊าอยู่เฮ้ยมัมมี่เบียร์มาดูมัมมี่เร็ว เอ้ยดูมัมมี่โอ้ยโอ้ยดูสิมีคนอยู่ข้างบนด้วยโอ้ย โอ้ยผี มีผีนี่ด้วยผี Silent Hill โอ้ย โอ้ย โอ้ยผีโดนไฟฟ้าช็อต เออ เฮ้ยมีอันนี้ตัวหนึ่งด้วยโอ้ย โอ้ยมีไอ้นี่อะไรสัตว์ประหลาดนี่วะน่ารักจังเลย ปีศาจตาแดง เฮ้ย เฮ้ยมีกระจกด้วย เออนี่ไงออกแล้วเบียร์ หมดแล้วเอ๊ะกลัวไหมครับบอกป๊าก่อนกลัวไหมไม่กลัวเห็นไหมบ๊ายบายออก เบียร์อยู่ในเรือดำน้ำเหรอเบียร์บ๊ายบายเบียร์เข้าไปได้ยังไงเฮ้ยนี่ไงเข้าข้างหลังไง โอ้ยป๊าตัวหนักอะเข้าได้เหรอ ที่ทะเลเหรอที่ไหนพัทยาปะ เสร็จแล้วเหรอยังไม่ทันถึงไหนเลยอ่ะป่าลงลงถึงพัทยาแล้วถึงพัทยาแล้วเหรอเอ๊ะไหนทะเลเรา เดินดิลูก มา อ่ะหนูใส่ถุงเท้าไง อ่ะลงเลย ทำไมเอาหลังลงเล่า <laughs> มาแล้ว ยางเลยลงมา <laughs> บ๊ายบาย โอ้ กรีดดังมากเลยเนี่ยยังไม่ทันลงเลย เบียร์ชูแขนเบียร์ชูแขน ชูแขนนะ น้องเบียร์กำลังสวมมาดคาวบอย อุ้ยมาไปแล้วเบียร์มาครบแล้ว ครบเลย เออ เบียร์ขี่ม้ากรอบๆมันร้องไงนะ เบียร์ จ้าเอ๋ เล่นกันจนเหนื่อยดูเบียร์สภาพเบียร์เบียร์สนุกไหมคะ สนุกไหม ไม่สนใจแล้วเนี่ย <laughs> ไปอ่ะ นะเบียร์ zombie girl นะใน YouTube นะอ่ะป่าบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบาย